ข้อแรกนะคะ พีระมิดฐานเป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสมีความยาวด้านละ สิบหก เซน สูงตรงคือ สิบห้า จงหาความยาวของสูงเอียง สูงเอียงคือด้านนี้ค่ะ เราก็จะใช้พีทาโกรัสในการหาสูงเอียง อ่ะ ฐานด้านเนี่ย สิบหก ใช่ไหม ถ้าเราจะหาครึ่งหนึ่งก็จะเป็น แปด ดังนั้นเราก็จะได้ว่าสูงเอียงคือเส้นนี้คือ C C ยกกำลังสองจะเท่ากับ แปด ยกกำลังสองบวก สิบห้า ยกกำลังสอง แปด ยกกำลังสองก็จะเป็น หกสิบสี่ บวก สิบห้า ยกกำลังสอง ก็จะได้เท่ากับ สองร้อยยี่สิบห้า หกสิบสี่ บวก สองร้อยยี่สิบห้า ก็จะเท่ากับ สองร้อยแปดสิบเก้า แต่ว่า สองร้อยแปดสิบเก้า เนี่ยเป็น C ยกกำลังสอง ใช่ไหม เราต้องการหา C เดียว แล้วก็ใส่รูท รูท สองร้อยแปดสิบเก้า ก็จะเท่ากับ สิบเจ็ด อ่า ดังนั้นตอนเนี้ยเราก็จะได้แล้วว่าสูงเอียงของเราเนี่ยเท่ากับ สิบเจ็ด ต่อไป พีระมิดฐานเป็นรูปสามเหลี่ยมด้านเท่ามีความยาวด้านละ สิบสอง เซน อ่า สิบสอง นิ้ว แล้วก็สูงเอียงเนี่ยยาว ยี่สิบ ให้หาพื้นที่ผิวข้าง สูตรของพื้นที่ผิวข้าง หาจาก หนึ่งส่วนสอง คูณความยาวรอบฐาน แล้วก็คูณกับสูงเอียง เราก็จะได้เป็น หนึ่งส่วนสอง ความยาวรอบฐาน รูปเนี่ยฐานนะเป็นรูปสามเหลี่ยมถูกไหม ยาวด้านละ สิบสอง ก็ สิบสอง มันมีสามด้านก็ สิบสอง คูณสาม สิบสอง สาม สามสิบหก สูงเอียงคือ ยี่สิบ ตัดกันได้ ก็จะเป็น สามร้อยหกสิบ ตารางนิ้ว ต่อไปจงหาปริมาตรของพีระมิด อ่า เป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้านะ ฐานยาวด้านละ แปด กว้าง สิบสี่ อ่า กว้าง แปด ยาว สิบสี่ สูงคือสูงตรงคือ สิบห้า เซน ปริมาตรจะหาได้จาก หนึ่งส่วนสาม คูณพื้นที่ฐาน แล้วก็คูณสูง ซึ่งปริมาตรเนี่ยจะหาได้จาก อ่ะ เราก็ดู มันเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้า สูตรการหาสี่เหลี่ยมผืนผ้าคือกว้างคูณยาวถูกไหม ก็จะเป็น แปด คูณ สิบสี่ แล้วก็คูณกับสูงที่เป็นสูงตรงคือ สิบห้า ตัดได้ก็ตัดค่ะ สาม ห้า สิบห้า ก็จะเหลือ แปด คูณ สิบสี่ คูณ ห้า เท่ากับ ห้าร้อยหกสิบ ตอบกอไก่ ข้อสี่ พีระมิดฐานเป็นรูปหกเหลี่ยมด้านเท่า ฐานยาวด้านละหกเซนและสูงเอียงสิบ จงหาพื้นที่ผิวข้าง อ่า พื้นที่ผิวของพีระมิด ดังนั้นเราต้องหาพื้นที่ฐาน บวกกับพื้นที่ผิวข้าง อ่า เราหาพื้นที่ผิวข้างก่อนก็ได้ จะเท่ากับพื้นที่ผิวข้างเนี่ยจะหาได้จาก หนึ่งส่วนสอง คูณความยาวรอบฐาน ฐานเราเป็นหกเหลี่ยมยาวด้านละหก ก็จะเป็น สามสิบหก แล้วก็คูณสูงเอียงคือ สิบ ก็จะเป็น สามสิบหก คูณกับ ห้า สามสิบหก คูณ ห้า ได้ หนึ่งร้อยแปดสิบ อ่า ต่อไปเราก็จะหาพื้นที่ฐาน จะหาได้จากฐานเนี่ยเป็นรูปหกเหลี่ยมใช่ไหม เราจะใช้วิธีการแบ่งเป็นสามเหลี่ยมด้านเท่า ซึ่งสามเหลี่ยมด้านเท่าเนี่ยมันแบ่งได้เป็นหกรูป สูตรสามเหลี่ยมด้านเท่าคือรูทสามส่วนสี่คูณด้าน ยกกำลังสอง ก็จะได้เป็นหกคูณกับ รูทสามส่วนสี่คูณ หก ยกกำลังสอง อ่า ก็จะได้เป็นหกรูทสามส่วนสี่คูณสามสิบหก อ่า มันก็จะได้เท่ากับ เก้าสิบสามจุดห้าสาม เพราะหนู เพราะว่า อ่า รูทสามเนี่ยมันจะมีค่าเท่ากับ หนึ่งจุดเจ็ดสามสอง หนูก็กดเลยก็ได้ หนึ่งร้อยแปดสิบ บวก เก้าสิบสามจุดห้าสาม ก็จะได้เท่ากับ สองร้อยเจ็ดสิบสามจุดห้าสาม กอไก่ค่ะ ข้อห้า กรวยอันหนึ่งสูง ยี่สิบเอ็ด เซน รัศมีของฐานยาว แปด อ่ะ สูงเอียงยาว ยี่สิบเอ็ด รัศมีของฐานยาว แปด กรวยอันนี้มีพื้นที่ผิวข้างเท่าใด พื้นที่ผิวข้างหาได้จากอะไรคะจ๊ะ กรวยพื้นที่ผิวข้างหาได้จาก พาย อาร์ แอล L คือสูงเอียง พายก็คือ ยี่สิบสองส่วนเจ็ด R คือ แปด ส่วน L คือ ยี่สิบเอ็ด ตัดกันได้ ก็จะเป็น ยี่สิบสอง คูณ แปด คูณ สาม ได้เท่ากับ ห้าร้อยยี่สิบแปด ค่ะ ข้อหก จงหาปริมาตรของกรวย ที่มีรัศมีเนี่ยคือ เจ็ด สูงเอียงคือ ยี่สิบห้า ปริมาตรของกรวยหาได้จาก หนึ่งส่วนสาม คูณ พาย r กำลังสอง h r ก็จะได้เป็น หนึ่งส่วนสาม คูณ ยี่สิบสอง ส่วนเจ็ด คูณ r คือ เจ็ด กำลังสอง แล้วก็คูณ h คือ สูงตรง เราไม่รู้ h ใช่ไหม เราก็ต้องไปหา h ก่อน อันนี้คือ กรวยมีรัศมี ตรงนี้คือ เจ็ด อ่า สูงเอียงคือ ยี่สิบห้า เราก็ต้องหาสูงตรง ยี่สิบห้า ยกกำลังสอง ลบ เจ็ด ยกกำลังสอง เท่ากับ h ที่เราต้องการหา ยี่สิบห้า ยกกำลังสองได้ หกร้อยยี่สิบห้า ลบกับ สี่สิบเก้า หกร้อยยี่สิบห้า ลบ สี่สิบเก้า ก็จะเท่ากับ ห้าร้อยเจ็ดสิบหก เราก็ใส่รูท รูท ห้าร้อยเจ็ดสิบหก ก็จะเท่ากับ ยี่สิบสี่ อ่า ดังนั้นเราก็จะได้แล้วว่า h เราคือ ยี่สิบสี่ เจ็ดเนี่ย เราจัด เจ็ด ได้ แต่ เจ็ด เรามันยกกำลังสองอยู่ เราก็จะเหลือ เจ็ด อีกตัวหนึ่ง อ่า สาม ตัดกับ ยี่สิบสี่ ได้ สาม แปด ยี่สิบสี่ เราก็เหลือ ยี่สิบสอง คูณ เจ็ด คูณ แปด ก็จะเท่ากับ หนึ่งพันสองร้อยสามสิบสอง ตอบงองู ข้อเจ็ด จงหาความสูง เขาให้หาความสูงของกรวยอันหนึ่งมีปริมาตรเท่านี้ เส้นผ่านศูนย์กลางคือ สิบสอง อ่ะ ให้หาความสูง ดังนั้นหนูก็ไปเขาให้ปริมาตรมาก็ไปดูสูตรปริมาตร ปริมาตรเนี่ยจะหาได้จาก หนึ่งส่วนสาม พาย R ยกกำลังสอง h ถูกไหม หนึ่งส่วนสาม ข้อนี้เขาให้ปริมาตรมาเป็น หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ พาย ให้พายมาหนูก็ติดพายไว้ ส่วน r เนี่ยเขาให้เส้นผ่านศูนย์กลางยาว สิบสอง รัศมีก็จะเป็น หก ยกกำลังสอง แล้วก็คูณกับ h ก็จะได้เป็น หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ พาย สาม หารอยู่ก็ย้ายมาคูณ หกกำลังสอง พาย สามสิบหก พาย คูณอยู่ย้ายมาหาร แล้วหนูก็จะตัดกันได้ สามสิบหก สามสิบหก ตัด หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ ได้ สี่ r h เราก็จะเหลือ สี่ คูณ สาม ก็จะเท่ากับ สิบสอง ตอบขอไข่ ข้อแปด ทรงกลมอันหนึ่งเนี่ยมีเส้นผ่านศูนย์กลาง ทรงกลมอันหนึ่งมีเส้นผ่านศูนย์กลางยาว สิบสี่ เซนติเมตร สิบสี่ แสดงว่าครึ่งหนึ่งก็จะเป็น เจ็ด มีพื้นที่ผิว พื้นที่ผิวหาได้จาก สี่ พาย r ยกกำลังสอง สี่ คูณ ยี่สิบสอง ส่วน เจ็ด คูณ r ยกกำลังสอง อ่า เจ็ด ตัด เจ็ด ก็เหลือ เจ็ด อีกหนึ่งตัว ก็จะเป็น สี่สิบสี่ อ่า ไม่ใช่ สี่ คูณ ยี่สิบสอง แล้วก็คูณ เจ็ด ก็จะได้เท่ากับ หกหนึ่งหก ตอบกอไก่ ข้อเก้า ทรงกลมอันหนึ่งเนี่ยมีพื้นที่ผิว สองพันสี่ร้อยหกสิบสี่ ตารางนิ้วจะมีรัศมียาวเท่าไหร่ พื้นที่ผิวก็จะหาได้จาก สี่ พาย r ยกกำลังสอง พื้นที่ผิวคือ สอง สี่ หก สี่ สี่ คูณ ยี่สิบสอง ส่วน เจ็ด คูณ r ยกกำลังสอง เขาต้องการหารัศมีเนาะ ก็จะได้เป็น แปดสิบแปด ส่วน เจ็ด คูณ r ยกกำลังสอง สอง สี่ หก สี่ คูณกับ เจ็ด หารด้วย แปดสิบแปด เจ็ด หารอยู่ย้ายมาคูณ สอง สี่ หก สี่ คูณ เจ็ด หาร แปดสิบแปด ก็จะได้เท่ากับหนึ่งร้อยเก้าสิบหก แต่ว่าเป็น r ยกกำลังสอง ถ้า r เดียวก็ใส่รูทดังนั้นรัศมีจะได้เท่ากับ สิบหก อ่า ไม่ใช่ รูทหนึ่งร้อยเก้าสิบหก ก็จะเท่ากับสิบสี่ ข้อสุดท้ายค่ะ ทรงกลมมีปริมาตร อ่า ปริมาตร จะหาได้จาก สี่ส่วนสาม พาย r ยกกำลังสาม อ่า ปริมาตรก็คือ สองร้อยแปดสิบแปด พาย ถ้าให้พายมาก็ติดพายไว้ เราอยากได้ r ถูกไหม เพราะว่า r จะทำให้เราหาเส้นผ่านศูนย์กลางได้ เราก็ย้ายสามคูณอยู่ เอ้ย หารอยู่ เราก็ย้ายไปคูณ สี่พายคูณอยู่ก็ย้ายมาหาร ทีนี้เราก็จะตัดพายได้ สี่ตัดกับสองร้อยแปดสิบแปดได้เจ็ดสิบสอง อ่า เจ็ดสิบสองคูณสามก็จะได้สองร้อยสิบหก แต่ทีเนี้ยเราต้องใส่รากที่สามใช่ไหม รากที่สามของสองร้อยสิบหกก็จะเท่ากับหก รัศมีเป็นหก เส้นผ่านศูนย์กลางก็จะต้องเท่ากับสิบสอง